ทุกคนเราอยู่ที่ The StandBrewBake นะฮะทุกคนจ๋า นี่ฮะบรรยากาศดีมากๆอยู่ตรงถนนนครในของจังหวัดสงขลาทุกคนในเมืองเลยนะครับเมืองเก่าเลยนะครับทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลยดูสิ มีทั้ง outdoor indoor เลยนะทุกคนห้อง นั่งด้านในเนี่ยสามารถที่จะนั่งไปถึงข้างในเลยทุกคนแอร์ฉ่ำๆมากๆเลย ทุกคนที่นี่เปิดตั้งแต่เช้าฉะนั้นต้องมีอาหารเช้าแน่นอนทุกคนจ๋า อันนี้จะเป็นชาไทยนะฮะ signature อีกหนึ่งของที่นี่นะฮะ ทุกคนดูบรรยากาศสิเลิศมาก นี่จ้ะก่อนอื่นกินนี้เนาะ ชาไทยจ้ะทุกคนจ๋านี่ชาไทยชาไทย โอ้ชาไทยหอมกรุ่นมากเลยทุกคนจ๋านี่จ้ะ อืม หอมชาใต้มากเลย อืมหอมชาใต้ทุกคนจ๋าโดดเลยอะ หอมโดดเลยทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเรากินนี้เนาะ เป็นเซตอาหารเช้าใครชอบแนวแบบ เอ่อ มะเขือเทศเนาะก็เทอย่างนี้เลยทุกคน อันนี้เป็นซอสพริกไหมอะ มะเขือเทศอันนี้จ้า StandBrewBake นะฮะ โอ้น่าทานมากเลยทุกคน เซตอาหารเช้า นะฮะ เออ นั่งรถสองแถวมาจ้ะจาก W W Sotel ทุกคนสิบบาททุกคนไม่น่าเชื่อใช่ไหม จากกาญจนวนิชซอยยี่สิบเจ็ดนะฮะ มาที่เนี่ยสิบบาทสองแถวทุกคนจ้ะ บางคนบอกว่าสิบห้าบาทแต่วันนี้มาเนี่ยก็คิดสิบบาททุกคนจ้ะมาลงตรงซอยหอสมุดประชาชนสงขลาแล้วก็เดินมาเจอวัดเลียบแล้วก็เสิร์ชหาข้อมูล หาร้านคาเฟ่แถวๆนี้เขาก็ขึ้นสี่ร้อยกว่าเมตรทุกคนสี่ร้อยห้าสิบเมตรทุกคน อืม อืมอร่อย อืม อร่อย เลิศ น่าทานมาก หน้าตาดี อร่อยเลิศทุกคน อืม อืมอร่อยมาก อืม ใครมาสงขลานะทุกคนจะต้องลงเครื่องที่หาดใหญ่ใช่ไหม นั่งสองแถวมา มาหา The Stand เนี่ยได้เลย สะดวกสบายสองแถววิ่งกันทั้งวัน จะไปเกาะยอสะพานป่าเปรมก็ได้ พักที่ W Wsotel ก็มาที่นี่ได้สิบบาทนั่งรถสองแถว เพราะตรงนั้นเป็นจุดกึ่งกลางเนาะแถวมอทักษิณนะจะไปเกาะยอสะพานป่าเปรมอยากให้ทุกคนไปวัดแหลมพ้อ เพราะมีพระพุทธรูปปาง ปางปรินิพพานนะสวยยิ่งใหญ่มากสวยมากตรงสะพานป่าเปรมอะฮะสะพานติณสูลานนท์ที่ยาวที่สุดเป็นสะพานคอนกรีตที่ยาวที่สุดของประเทศเลย อืมอร่อย พอตอนเช้าก็นั่งรถ มากินอาหารเช้าที่นี่เพราะก็เปิดตั้งแต่หกโมงครึ่งนะทุกคน หกโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นเลย อืมทุกคน เก่งมากเลยนะเขาทำคาเฟ่กันแบบว่า อืม ดูดีอลังการทุกคนแต่จับต้องได้ทุกคนกันเองน้องๆทีมงานก็แบบกันเองมาก อย่างที่บอกนะฮะ คนสงขลาเยอะนะที่มีชื่อเสียงที่เกิดที่สงขลาอย่างสมเด็จพระนางเจ้า พระราชินีเนี่ยก็เป็นคนสงขลาหาดใหญ่นะ ตอนสมัยท่านเรียนมัธยมท่านทรงเรียนที่ตรงยศหาดใหญ่ในเลยทุกคน ป๋าเปรมก็เป็นคนสงขลานะ โรงเรียนมหาวชิราวุธเนี่ยก็ เรียกว่าทุกคนจะรู้ดีว่าก่อนที่ท่านจะไปเรียนสวนกุหลาบเนี่ยที่กรุงเทพท่านเรียนที่มหาวชิราวุธก่อนเป็นคนสงขลาโดยกำเนิดเลยจึงมีสะพานป๋าเปรมไง นะฮะชาวสงขลาคนใต้เนี่ย คนไทยเนี่ยเขาจะ เคารพนะป๋าเปรมอยู่แล้วเพราะทำคุณประโยชน์กับประเทศชาติมากมายเลยทุกคน หลวงพ่อทวดอ่าหลวงพ่อทวดก็เป็นคนสงขลา อืม ยิ่งกินยิ่งอร่อยทุกคนนี่ค่ะ <coughs> มาสงขลาทุกคนต้องไม่พลาดแล้วนะตอนนี้ก็มีแลนด์มาร์คใหม่ วัดทรายขาวค่ะ จากตรงสามแยกสำโรงสงขลาเนี่ยนั่งรถไปยี่สิบบาททุกคน ก็จะเป็นทางเข้าวัดทรายขาวที่มีหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่องค์โตองค์ใหม่ของประเทศทุกคน แล้วก็ชาวมาเลเนี่ยเขาจะชอบมานะมาเลสิงคโปร์ก็ชอบมาไหว้ แล้วก็วัดนี่ก็สวยด้วยทุกคน เพิ่งเปิดทำพิธีเบิกเนตรหลวงพ่อทวดองค์ใหม่ไปเมื่อวันที่แปดวันเสาร์ที่ผ่านมาทุกคน สุดยอดมากวัดสวยแล้วก็หลวงพ่อใจดีด้วยนะ อืม แล้วก็มีหลวงพ่อผินหลวงพ่อผันสิเนาะอืม ศพไม่เน่าอะฮะทุกคน ก็จะอยู่ที่นั่นชาวมาเลชาวจีนเนี่ยก็จะชอบมาสักการะ นะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ อื อร่อยมาก อืมอร่อย จากร้านนะครับทุกคน นะฮะจากคาเฟ่ที่นี่ไปวัดวัดเลียบใช่ไหมวัดหนองแย้วัดมัชฌิมาวัดวัดกลางในเมืองสงขลาจะมีวัดเยอะแต่นี้เป็นวัดพระนอนแหลมพอที่ตรงแถวเกาะยอทางตรงสะพานป่าเปมทุกคนสะพานปินนะฮะ นี่ฮะก็สามารถที่จะไปสักการะพระนอนเนี่ยสวยมากอยากไปจังเลยทุกคน นั่งรถสองแถวไปได้ค่ะ ขึ้นฝั่งลง โรงแรม Wsotel ไปมีรถวิ่งทั้งวันทุกคน เนี่ยทุกคนน่าไปนะ เนาะ ปางปรินิพพานทุกคน เห็นไหมเราพาเที่ยวไปถึงวัดหนองพอเอ่อ วัดเอ่อ <coughs> อะไรพอนะ วัดแหลมพอแต่เมื่อกี้เนี่ยไปสับกับคำว่าหนองแย้ตรงแถวในเมืองไงฮะ วัด แหลมพอเห็นไหม เรามาที่นี่เราก็พาเที่ยวได้ทุกคนจ้ะ จะไปวัดหาดใหญ่ในพระนอนก็สวยที่สุดนะฮะหาดใหญ่ในตรงใกล้ๆกับโรงเรียนของราชินีที่ท่านท่านเคยเรียนที่นั่นไงวัดโรงเรียนยศจะใกล้กับวัดหาดใหญ่ใน unseen นะตรงนั้นนะเขาเรียกว่า unseen เลยเพราะมีตลาดนัดถนนคนเดินที่เขาไม่แคร์สื่อทุกคน อร่อยมากเลยอ่ะ นี่ก็เป็น toast นะอย่างดีเลยนะอย่างดีเลยทุกคนจ้ะ ร้านนี้คนเข้าตลอดเลยทุกคนดูสิ เลิศมาก คุณภาพมากเลยอะเมนูเขาอะ อืมอร่อยมาก